สวัสดีครับ ผมเด็กชายกฤษณะบุดาวงศ์เลขที่ 14 ชั้นม.3/1 นะครับ วันนี้จะมา ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับการสอนของครูโสภานะครับ โดยที่การสอนของครูโสภาเนี่ยผมคิดว่า ครูเขาสอนเข้าใจง่ายครับ สอนเข้าใจง่ายแล้วก็รวดเร็วครับทำให้เด็กเข้าใจได้ง่ายครับ แล้วก็มีการถามตอบแล้วก็เวลาผมถามอะไรครูก็ตอบตลอดครับเขาไม่เคยไม่ตอบเลยครับครับ การสอนก็ดีครับ ผมเข้าใจ ได้มาก ผมเข้าใจมากเลยล่ะครับ เข้าใจแบบสามารถทำโจทย์ทำอะไรได้ครับ ครับ วันนี้ผมก็มีความคิดเห็นอยู่แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ผิวของพีระมิด จากโจทย์จงหาพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีฐานยาวด้านละ 10 หน่วย และสูง 12 หน่วย จากสูตรในการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดจะหาจากพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง กำลังสองเท่ากับ144บวก5กำลังสอง25นะคะ บวกกันแล้วมีค่าทั้งหมด169นี่ได้รู้นะคะว่า10นะคะ ที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แล้วก็คือ360ตารางหน่วยนะคะ
เรียนออนไลน์ แล้วก็ครูอยากจะมาเยี่ยมบ้านเพื่อสอบถามปัญหา เผื่อว่าโรงเรียนจะได้ช่วยเหลืออะไรได้บ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรที่จะ ได้คุยกันเนาะ ตอนนี้ และการเรียนออนไลน์ของน้องเป็นยังไงมั่งมีปัญหาไหมมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์เรื่องสัญญาณ
ไหวค่ะ
ไหวค่ะ โอเค
ยังไงก็ต้อง เรียนออนไลน์มัน ต้องตั้งใจครับมันไม่เหมือนกับเรียนอยู่ที่โรงเรียน เรียนออนไลน์ก็ต้องทำ
ใช่ต้องตั้งใจเป็นพิเศษออนไลน์มันก็จะเหนื่อยทั้ง
ก็ต้องรอทำการ เตรียมเรียนของเขาแล้ว